เรามาเจออีต้าวัวน้อยนะคะทุกคน ฮะ ให้บ้านเอาลูกคนนี้ หนูต้องเรียบร้อยนะลูกเราเป็นผู้หญิงแล้วต้องเรียบร้อยสิเราจะมาซนคนอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องเรียบร้อย นิ้วแดงเลยเมื่อกี้นี่ตี โตเหี้ยยังก็โดนมาดูดเลือดงัวนี่ อย่าโย โยเฮ้อเฮ้อบอกว่าหยุดหยุดมาหยุดมาตีได้นี่ มึงบ่ทราบฟังกูตี มึงท้าแกอีวัวบ่ อืมโย มันส้นกูจังไหนมึงสิอยู่นำกูไปอีกโดนดิมึงมาส้นกูมึงเจอเจอเดี๋ยวมึงเจอมึงเจอ มึงกูบ่หาหญ้าให้มึงกินดิ หือกูบอกแมวกูมาตบหน้ามึงเด้ เห็นบ่เสียงฮ้อง ฐานกล้าแท้ หาของใด ถ่ายรูปกันน่ะ ฮะ อีนางวัวบ้า เมื่อกี้ตบ โตยังกระดูโตกินเลือดงัวนะบุเดี่ยงใจไวเลยมือฉัน เห็นว่าแมวกูมาแล้วเห็นว่านั่นแมว แมวฉันมาแล้ว เนี่ยตีกับแมวฉันมา อืม ฉันอยากไม่หยอกเขาเถอะ อะไร ดูตัวมันนะคะทุกคน ดูตัวมันเออเออเอ้ย อย่า <laughs> กูบอกว่าอย่ามึงตื้อบ่ อืออือ ไม่หยอกหยอกกูแถหยอกแห้งๆนั่น มีวัวอย่างนะคะทุกคนตัวนั้นเขาไกลบ่ได้เลยจ้า ตัวนี้มันมักดุดมันสิบ่ บ่ต้องมาเลยหนีไปใส่กับไปเลยมันสิหยอกกูแห้งป่ะนี่กูพูดได้หน่อยนึงมันสิหยอกกู ยาว อี ยังไม่อยู่ใกล้กูอ่ะ เกลียดแล้ว แมว แมว ไอ้เต้าเหมียว มันเป็นตาตก เต้าเหมียวชื่ออะไรล่ะเสียงห้องชื่ออะไรอีก อืม แมวแมว